สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะให้ชม พระสมเด็จ พิมพ์แซยิดแขนหักศอกนะของหลวงปู่ภูที่ผมบอกไง นะอาจารย์ทำยังไงลูกศิษย์ก็ต้องทำเลียนแบบอย่างนั้นนะครับหลวงปู่ภูก็ใช้บล็อกแม่พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังองค์เนี้ยนะฮะที่เคยนำเสนอในคลิปก่อนๆเนี่ยนะครับ เอามา ทำเป็นพระของตัวเองนะครับออกเป็นพิมพ์แซยิดแขนหักศอกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเช่นเคยครับองค์ซ้ายไม่มีพุทธคุณขวามีพุทธคุณข้างบนก็เช่นกันที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ เรามาชมกันเนื้อที่ผมบอกไงหลวงปู่ภูเนื้อจะออกไปทางแก่ปูนเหมือนกับสมเด็จบางคุณพรหมอะไรพวกนี้นะครับจะไม่หนึกนุ่ม แบบสมเด็จวัดระฆังนะครับก็เรามาชมกันใกล้ๆ อันนี้เป็นของเก๊นะครับของเก๊เนี่ย ที่ เสียงเขาบอกเป็นเนื้อตุ๊บตับอ่ะเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนขนมตุ๊บตับนะครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อแก่ปูน นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ ก็ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆหน่อยนึงนะฮะ เปรียบเทียบกันแหม ดูองค์ซ้ายดูดูเหมือนจะแท้นะ <laughs> ยังดูเก่ากว่าอีกนะ แต่ว่าเป็นเก๊นะครับเป็นพระเก๊อันนี้ชมด้านหลังกัน นะครับ ก็เป็นเล่นหากันนะครับ นักสะสมนิยมพระเครื่องก็จะเล่นหาหลวงปู่ภูพิมพ์แซยิดนี่ก็ มีชื่อเหมือนกันเนื่องจากว่า ท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระจารย์โตนะครับได้สร้างพระ ผงพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะเลียนแบบหรือล้อพิมพ์เขาเรียกล้อพิมพ์ ของสมเด็จพระจารย์โตผู้เป็นอาจารย์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับให้สังเกตดู เหมือนกันไหมแขนเขินการหักศอกยันข้างเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็ ไว้ครั้งหน้าผมจะนำเสนออีกนะครับ ก็อันนี้ให้ชม อ่าเป็นการอ้างอิงเฉยๆว่า หลวงปู่ภูท่านทำพิมพ์เนี้ยนะมานะครับส่วนคนที่เห็นข้างบนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเนี่ยคือพระเก๊ นะครับเพราะว่าไม่มีในบันทึก ตำราตำหนิเซียนว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังแต่จริงๆแล้วเป็นสมเด็จวัดระฆังหนึ่งในร้อยหกสิบสี่พิมพ์พิเศษนะครับ ซึ่งที่ผมบอกไง ถ้าไม่มีบันทึกในตำราตำหนิหรือประวัติศาสตร์บันทึกอะไรมาเนี่ยพระเหล่านี้จะอยู่ในมุมมืดเลยก็น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับมรดก พระเครื่องมรดกไทยมรดกโลกนี้ก็จะ สูญหายไปตามกาลเวลานะลูกหลานไทยก็ไม่เคยรู้ว่าจะมีสิ่งนี้อยู่จริงนะครับดังนั้นวิธีของผมเนี่ยจะพิสูจน์ ด้วยการแตะถ่ายพุทธคุณจะทำให้เรารู้พระในมุมมืดของสมเด็จโตที่ไม่ได้โผล่มาปรากฏ